รุ่นใหญ่ๆนะครับ122 ปอนด์112 ปอนด์แล้วก็114 ปอนด์ครับยกที่2ครับ ยกแรกนี่ทางด้าน เดโชนี่พยายาม เน้นเจาะยางครับดู ยกนี้ขวามาก่อนเลยครับแก่นศักดิ์เอาครับแม่ ดุทีเดียว
เบียดแล้วแก่นศักดิ์เบียดครับเบียดเข้าไป ไปแล้วครับเดโช บล็อกครับตีครับแก่นศักดิ์ เอาเหลี่ยม จังหวะ วงในครับ วงในเริ่มเบียดกันแล้วครับดูครับจังหวะแรกครับ แก่นศักดิ์เตะขวาเดโชเตะคืนครับ สับศอกเอาแล้วมีศอกมาแจมแล้วครับแก่นศักดิ์ เดิน ช้าๆเข้าไปครับเตะซ้ายหน้าแก่นศักดิ์ มาเตะซ้ายคืนกันครับมาเหลี่ยมเข่า ล็อก เอาเร่งแล้วครับ จับมาล็อกข้างบนครับ เดโชล็อกเหนียวเลย
พยายามจะเข้าไปตีครับทางด้านแก่นศักดิ์ นี่ครับเดโช เป้าหมายยังแข็งก่อนแข้งขวาอีกทีครับเดโชแก่นศักดิ์ขยับมา ออกซ้ายไปก่อนครับ นี่ครับพยายามจะเล่นฐานล่างจับแล้วแก่นศักดิ์ตี เอาครับตีเน็บตี ไม่ถนัดครับตีเน็บ แย่ออกมาลุยกันใหม่ครับ แข้งซ้ายโอ้โห เดโชซ้ายหน้า เพิ่มไป2ทีครับล็อก แก่นศักดิ์ตี พยายามจะตีเลยครับแต่ว่าเหลี่ยมมันยังไม่ค่อยถนัดขยับเข้าไป เดินเข้าหาครับแก่นศักดิ์ ซ้ายรบกวนก่อนทางด้านเดโช นั่นแหละครับแม่เป้าหมายของเดโช แต่ว่าแก่นศักดิ์ก็ ทีแก่นศักดิ์เคลื่อนนิดนึงจับเหลี่ยมจัดทรงก่อนนะครับลุยกันต่อ หมดยกที่2ครับ2 ปอนด์เลยครับ ยกที่3ครับ มาเหมือนแล้ว สาดแข้งเลยครับเดินเลยครับทางด้านแก่นศักดิ์ขยับมาจับตี รับมาเน็บตีทีหนึ่ง เสียบซ้าย ทางด้านเดโชก็ป้องกันไว้อยู่ครับ แยกออกมา เดินเข้าหาแก่นศักดิ์ซ้ายบังได้พยายามจะกวาดลานแต่ว่ายังแข็งอยู่ ตี เอาครับดวลขอดวลวงในทางด้านแก่นศักดิ์ ตีบังตีคืนหักเหลี่ยมไม่ลง
เอาละครับเกมไม่ห่างไม่จางครับ จี้เข้าไปครับแก่นศักดิ์ เตะขวา มาดักเหลี่ยมจังหวะสองเข้าไปเหลี่ยมเขาเดโช ดูว่าใครยุบใครช้อนยุบเลยครับสถานการณ์แบบนี้แก่นศักดิ์ต่อยซ้ายต่อยสวนกลับครับเตะขวาเข้าไปเดโช จังหวะสองครับซ้ายหน้า
อ้าวครับแม่พยายามจะเข้าแต่ว่าเดโชออกแข้งกันไว้จับใต้ใน จับตี พลิก ตีพยายามจะตีครับทางด้านแก่นศักดิ์ แยกออกมาก่อน เดินเข้าไปหาแข้งซ้ายของเดโชขวาอีกทีหนึ่งขวางไว้ขวางไว้ตีอ้อมกำแพงครับแก่นศักดิ์ ดึงมากลางเวทีครับแก่นศักดิ์เดินหน้าเข้ามาแข้งขวาของเดโช เตะล็อกคาไว้เลยครับ พยายามจะเดินให้ชิดตัวครับจิ้มลำตัวเดโช ไม่ให้จับครับโอ้ล้มลงไป
มาสู่ช่วงปลายยกครับ ปลายยก ขวางขาตีครับแก่นศักดิ์ตีขวาตีเข่าขวา โอ้หมดยกพอดีครับหมดยกที่3ครับ ยังมีอีก2ยกที่เหลือครับ
ในพิกัด114 ปอนด์ครับเอาครับ ยกที่4ครับคู่นี้ เช็ดเนื้อเช็ดตัวทำตัวให้เรียบร้อยครับ แล้วสั่งชกครับยกที่4
มาดูครับยกที่4ครับ แก่นศักดิ์น้ำเงินครับแดงเดโช มีอะไรงัดออกมาครับ งัดออกมาแก่นศักดิ์ เดโชล็อกคอไว้ล็อกคอ ล็อกคอไว้ยังบังไว้ก่อนครับวงใน ตีไม่ถนัดกรรมการดึงออกมา เตะซ้ายครับเดโช จับแก่นศักดิ์แก่นศักดิ์ตีเข่าขวา เอาล็อก กด ตีเข่าซ้ายแก่นศักดิ์ นะ
ทางด้านแก่นศักดิ์พยายามจะเดินเข้ามาตีเสียหลักนิดหน่อยครับ เดินเข้าหาพยายามจะกวาดลานเดโชไม่ได้ ล็อกเสียบ เสียบตีเน้นๆตี แม่พยายามจะตีโต้เหมือนกันเดโช โอ้โหเอาครับ ติดตัวเลยครับด้านแก่นศักดิ์
เร่งเข้าไปเร่งเข้าไปครับยก4แล้ว แก่นศักดิ์ไม่ เตะไม่โดน บังเตะเสียหลักไปครับเดโช เห็นตัวแล้วครับแก่นศักดิ์กดล็อกตี เอาล็อกโอ้โห ต้องแยกทางครับแยกออกมาแยกออกมา เดินต่อแก่นศักดิ์จี้เข้าไปเดโชเตะขวา แก่นศักดิ์ค้ำตีเข่าขวาแก่นศักดิ์แก่นศักดิ์ค้ำยันตีเข่าขวาตีเข่าขวาแก่นศักดิ์ โอ้โหสะบัดโอ้โหจังหวะนี้ครับ เสียเหลี่ยมไปหน่อยครับแก่นศักดิ์
เอาครับท้ายยกที่4แล้ว ถึงตัวตีแม่ แต่ด้านเดโชก็กันไว้ก่อนครับเสียบอีกทีหนึ่ง โอ้โหเดินสุดเลยครับแก่นศักดิ์อ้าวโดนแข้งซ้ายแข้งขวาอีกทีหนึ่งจับ ขวางไว้ก่อนหมดยกที่4ครับ
เหลือยกเดียวในวันนี้ครับ
ยังมีเวลาอีก2นาทีครับในยกที่5ยกสุดท้าย คู่นี้ครับพิกัดน้ำหนัก40กิโลกรัมครับเดโช นุ้ยสี่มุมเมืองมุมแดงครับกับแก่นศักดิ์ศิษย์ซ้อแต้ว นักชกด้านมุมเงิน ในไลฟ์สดนี้ก็ยัง ให้กำลังใจนักมวยกันอยู่เต็มไลฟ์เลยครับ รวมถึงที่ เวทีมวยปทุมธานีแห่งนี้ครับ ยกสุดท้ายครับยกที่5โอ้โหเดินใส่ครับ แก่นศักดิ์ จับมา ตีคืน ดึงออกมาก่อนครับ แข้งซ้ายสาดมาขวา มาครับถึงตัวแก่นศักดิ์ตี แต่มันก็โดนทางด้านเดโชขวางไว้ครับ ลุยต่อ แข้งซ้ายมาก่อนครับเดโชจับ แก่นศักดิ์ยังไงครับตีลำบากครับ
มา แก่นศักดิ์ น้ำเงินมองหน้าพี่เลี้ยงหน่อย พี่เลี้ยงบอกพอ เดโช พี่เลี้ยงบอกเอาอีก ทำได้ทำครับทำได้ทำ ทำได้ทำครับเดี๋ยวไม่มีแก้ตัวแล้วเวลาก็ไล่หลังมาเตะขวาเข้าไป เอาอีกครับเอาอีกทำได้ทำ ทำได้ทำครับเดโช เตะวืดไม่ถึงแก่นศักดิ์นิ่งแล้วครับ จังหวะเตะซ้ายเตะขวาเอาทำได้ทำครับ โยกเข้ามาเดโชโยกเข้ามาโยกเข้าไปเตะไปประสานแข้งกันคนละที บีบหัวใจกองเชียร์เหมือนกันครับแบบนี้ มาเตะเข้าไปครับ แก่นศักดิ์นั้นนิ่งแล้วครับเตะขวามา แก่นศักดิ์นั้นนิ่งแล้วครับ ยกบังเอาไว้ เดโช เอาอย่างไงครับ
ช่วงท้ายแล้วครับ เตะลูกนี้คืนมาอีกทีหนึ่ง
เกม เร่งก็ทำได้ดีครับ แต่ว่าแก่นศักดิ์นี่แกมั่นใจแล้วครับนี่จบแล้วครับเสียงระฆัง แพ้ชนะไม่รู้แต่ว่าต้องดูที่กรรมการนะครับ แก่นศักดิ์นี่น้ำเงินครับ แก่นศักดิ์ศิษย์ซ้อแต้วกับเดโชนุ้ยสี่มุมเมือง ดูคะแนนก่อนครับ ไปมุมไหน ไปน้ำเงินครับ แก่นศักดิ์ศิษย์ซ้อแต้วครับ เปิดเกมเดิน4ยกเลยแล้วมาคุมยก5โดยการชูมือใช้คะแนน